มีความสนุก
ที่ใน วี ที อาร์ ที่กำลังตี
ค่ะ
ตีหนังสือนี่บ่งบอกอะไรครับอาจารย์
ค่ะ คือตอนนั้นนะคะจะต้องดึงเอาในจุดที่สำคัญที่สุดของ
ครับ อืม
ภาวะที่อยู่ข้างในที่มีพลังนะคะที่คนเรามันดึงลึกลงไปไม่ถึงนี่จะทำยังไงก็ต้องใช้ตัวอื่นๆช่วยในการจับตีขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม ครับ อ่า
เราต้องบอกเขาก่อนว่าพลังนะ
ครับ
ไม่ใช่กำลัง
ครับ
ก็ต้องอธิบายก่อนแล้วพอเขาใช้กำลังกับพลังเขาจะรู้แล้วอ๋อ พลังอยู่ตรงนี้เอง
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับอย่างนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถเข้าอบรมในหลักสูตรอาจารย์ได้
ค่ะ
ฝากภรรยาผมสักคนได้ไหม
ขอยินดีค่ะ
ครับ <laughs> เอิญผมชื่นชอบนะครับแล้วก็ดู วี ที อาร์ เมื่อสักครู่นี้แล้วทำให้ผมมีความคิดว่าบางสิ่งบางอย่างที่อาจารย์ให้กับสังคมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการดึงจิตใต้สำนึกออกมา
ค่ะ
ให้เกิดพลังแล้วก็สร้างธรรมชาติให้เกิดขึ้นกับตัวเรา
ค่ะ
สร้างความสุขด้วย
ใช่ค่ะ
มันก็จะไปตรงกับเรื่องของ Happy Workplace นะครับ
ค่ะ
เล่มนี้นะครับเป็นเล่มที่เรากำลังจะนำพาทุกท่านโดยเฉพาะท่านอาจารย์อาจารย์ตวงผมเนี่ยนะครับจะต้องเข้ามาเป็นที่ปรึกษาด้วยเดี๋ยวจะเรียนเชิญอาจารย์ผ่านรายการโทรทัศน์เราเลยจะเชิญอาจารย์ไปเป็นที่ปรึกษาของสมาคมนักฝึกอบรมแห่งประเทศไทยด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
แล้วก็รบกวนไปทำโครงการร่วมกันของสสสดีไหมครับเพื่อเอาความรู้ต่างๆไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสังคมนะครับท่านผู้ชมครับเสียดายมากเลยนะฮะบทบาทต่างๆที่อาจารย์ตวงได้ให้ความรู้ความคิดต่างๆกับสังคมเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาสักนิดเดียวแต่เชื่อว่าอาจารย์คงต้องให้วิทยาทานกับพวกเราอีกสม่ำเสมอ
ค่ะยินดีค่ะอาจารย์
นะครับ วันนี้นะครับต้องขอบพระคุณทางอาจารย์ตวงก็คืออาจารย์จิตสุมานอมาตยกุลนะครับหรือผมขออนุญาตเรียกพี่ตวงเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ครั้งหน้านั้นคงจะต้องมาแบ่งปัน
ค่ะ
ทิ้งท้ายนิดนึงพี่
ค่ะ
สักนิดหนึ่งเรื่องทุน
ค่ะในเรื่องราวของศักยภาพที่ซ่อนเร้นของมนุษย์เราเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันมีซ่อนอยู่ถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่เราไม่ได้ดึงเอาความสามารถตรงนั้นเนี่ยออกมาใช้เราใช้เพียงแค่
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ค่ะ
พบกันข้างหน้าครับแล้วก็วันนี้ขอบพระคุณที่ให้โอกาสพวกเรานะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ลบรอยสัก ปานแดง ปานดำ เชิญปรึกษาได้ที่ ประตูน้ำโพลีคลินิก โทร สองห้าสองศูนย์หกสามสาม สองห้าห้าเจ็ดเจ็ดหกเจ็ด สองห้าสี่ห้าแปดแปดแปด
โครงการพิเศษไอซีสถาบันรัชภาค ปรัชญาและปณิธาน มุ่งสร้างสรรค์นวัตกรรมจากประสบการณ์บริหารธุรกิจ วิสัยทัศน์ โครงการพิเศษไอซีสถาบันรัชภาค มุ่งผลิตนักบริหารให้เป็นคนดีมีคุณธรรม และมีความรับผิดชอบต่อสังคม วัตถุประสงค์ด้านการจัดการศึกษา เพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาสำหรับนักบริหารและต่อยอดทางธุรกิจสำหรับเจ้าของกิจการ เพื่อผลิตนักบริหาร มุ่งเน้นนวัตกรรม สร้างสรรค์จากประสบการณ์ เพื่อพัฒนาหลักสูตรด้านบริหารธุรกิจให้ทันสมัย เพื่อประโยชน์ต่อการดำเนินธุรกิจ และสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ด้านการบริการทางวิชาการแก่สังคม เพื่อส่งเสริมการวิจัยและร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้บริการทางวิชาการด้านการวิจัย พัฒนาบุคลากรแก่นักศึกษา และองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน พันธกิจ โครงการไอซี่สถาบันราชภาค มุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์นักบริหารที่มีคุณภาพและคุณธรรม มีจิตวิญญาณของการเป็นนักธุรกิจ ที่พร้อมจะพัฒนาตนเองเพื่อสอดรับกับการเปลี่ยนแปลงและมีความสามารถแข่งขันในระดับสากล
ลบรอยสัก ปานแดง ปานดำ เชิญปรึกษาได้ที่ ประตูน้ำโพลีคลินิก โทร สองห้าสองศูนย์หกสามสาม สองห้าห้าเจ็ดเจ็ดหกเจ็ด สองห้าสี่ห้าแปดแปดแปด
สนับสนุนรายการโดย
ในช่วงต้นแบบทุนมนุษย์กับทุนมนุษย์สร้างได้วันนี้นะครับเราอยากจะนำพาทุกท่านมาสัมผัสกับอีกบทบาทหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วก็จะเป็นเรื่องของ IT ซึ่งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้พูดถึงเรื่องพวกนี้ไว้นะครับว่าหากเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เรามีฐานความรู้มากๆหลากหลายเนี่ยแต่เราไม่สามารถจะเข้าใจในเรื่องบริบทในเรื่องของภาษาได้เลยหรือระบบ IT ได้เลยหรือเทคโนโลยีได้เลยนะครับเราก็ไม่สามารถจะเชื่อมต่อกับหกสิบห้าล้านหรือหกร้อยกว่าล้านคนได้นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้แหละเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราต้องเรียนเชิญสองท่านนี้มานะครับแล้วสองท่านนี้เป็นคนเก่งคนดีที่ผมอยากจะนำพาให้ทุกคนรู้จักนะครับท่านแรกนะครับ ครั้งนี้เราเจอแล้วนะครับก็คือท่านอาจารย์วิบูลย์จุงฮะครั้งนี้เราเจอแล้วนะครับเป็นนักเอ่อทรัพยากรบุคคลนะครับเป็นนักจัดการนะครับอีกท่านหนึ่งนะฮะสดๆร้อนเลยฮะเป็นผู้หญิงเก่งและแกร่ง
ครับ สวัสดีครับ
เป็นคนที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวที่ต้องการความก้าวหน้าอย่างสูงและสำคัญยิ่งก็คือเป็นบุตรสาวของเพื่อนรักของผมก็คือเป็นบุตรของท่านไพจิตร กุลตั้งวัฒนาเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสกลนครนะครับ อาจารย์วริยากุลตั้งวัฒนาครับน้องเอมครับอยู่กับผมนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับทั้งคู่เลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับผมมีประเด็นอยู่สองเรื่องเรื่องหนึ่งสนใจมากเลยโดยเฉพาะของอาจารย์วิบูลย์จุงกับของน้องเชเอมเนี่ยนะครับอาขอเรียกเป็นน้องเชเอมเลยนะ
ค่ะ
การทำบล็อกแก๊งทำยังไงอยากรู้มากเลยแล้วก็เผอิญมีสมาชิกเราสอบถามเข้ามาเยอะวิธีการทำยังไงฮะน้องเชเอมทำยังไง
ขั้นแรกเลยก็มีอีเมลค่ะ
ครับ
มีอีเมลก็มีบล็อกได้เลยค่ะไม่ยาก
อือฮึ ครับแต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยคือในในบล็อกของเอ่อชะเอมหวานเนี่ยมีคนเข้ามาเป็นแสนเลยนะ
ค่ะ
มันได้ประโยชน์ตรงไหนครับ
ได้ประโยชน์ตรงที่ว่าบล็อกของเอมเนี่ยค่ะจะเน้นเรื่องของการศึกษาค่ะคนที่คนที่สนใจเรื่องเรียนต่อต่างประเทศคนที่สนใจเรื่องทุนอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเป็นเรื่องท่องเที่ยวความงาม
ครับ อืม ครับ
ก็จะมาดูที่บล็อกนี้แล้วก็จะมีคอมเมนต์
ครับ
ค่ะแต่ที่ว่าสำเร็จเลยก็คือบางคนที่เขาแบบได้ทุนแล้วเขากลับมาบอกว่าขอบคุณมากที่โพสต์ตรงนี้ไว้ให้เขาไปติดตามติดต่อแล้วก็แบบให้เขาได้ทุนอย่างเงี้ยค่ะ
เสมือนกับเป็นการแบ่งปันความรู้สู่สังคมไปด้วย
แบ่งปัน ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่เราหาข้อมูลเราไม่รู้เราก็เลย
ครับ
เราก็เลยเอาไม่มีคนรู้เราก็เขียนซะเลยละกันเขาจะได้รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เหมือนแชร์กัน
แล้วการเล่นยากไหม
ค่ะ
การเข้าไปเล่นเข้าไปไม่ยากใช่ไหมฮะ
ไม่ยากค่ะไม่ยากค่ะเดี๋ยวนี้เขาจะมีบล็อกที่แนะนำเกี่ยวกับการเขียนอยู่แล้วก็คือ
อืม
ดูตรงนั้นได้เลยค่ะ
ครับก็คือของของเอ่อเอ็มที่จะเป็นบล็อกใช้เอ็มหวาน
ค่ะ
ใช่ไหมครับที่อาจารย์วิบูลย์ครับอาจารย์ที่จะเป็นลักษณะไหนบล็อกอะไร
ของผมจะเกี่ยวกับธุรกิจครับ
ครับ
นะก็เริ่มตั้งแต่การจัดตั้งธุรกิจการเป็น เอช อาร์ การเป็น
อือฮึ
แก้ปัญหาทางธุรกิจต่างๆนะครับหรือแม้แต่การการจิตวิทยาหรือความคิดสร้างสรรค์นะฮะการการพัฒนาความคิดลักษณะนั้น
ครับ
ก็คือทุกๆส่วนที่เกี่ยวกับองค์กรธุรกิจก็จะเป็นอยู่ในในบล็อกแกงของผม
ครับ
ครับผม
สมาชิกประมาณเท่าไหร่ครับของอาจารย์
ก็ตอนนี้ที่วิ่งเข้าไปแล้วก็เป็นหลักล้านขึ้นไปแล้วครับ นะฮะ
เราสามารถเอาบล็อกแก๊งมาทำเป็นในเชิงธุรกิจได้ไหม
ได้ครับ
ของคุณเชเอมนี่ทำยังไง
ของเอ็มยังไม่ได้เป็นธุรกิจเต็มตัวค่ะแต่ว่าเท่าที่เคยเห็นคือจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องสำอาง
อ่า โอเคมาครับ
ว่าเขาอาจจะไปทดลองใช้แล้วเขาก็มาดูส่วนประกอบให้ดูว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คนที่เป็นแบบเว็บขายเครื่องสำอางเขาก็จะมาโพสต์โฆษณาด้านข้างหรือว่าอาจจะแบบให้ทดลองใช้ไปเวิร์กช็อปแล้วก็มาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ย
อืม ครับ ก็เสมือนกับเป็นฐานสมาชิกเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อครับ
ก็เหมือนจะผูกผูกปิ่นโตว่าเวลามีอีเวนต์อะไรใหม่ๆก็จะให้พวกบล็อกเกอร์ที่เกี่ยวกับ beauty เนี่ยไปไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ของเอมยังไม่ยังไม่ได้ไปถึงตรงนั้น
ครับ แล้วของท่านอาจารย์วิบูลย์นี่ทำยังไงครับ ถ้าเกิดจะทำเป็นเชิงธุรกิจเลยผมกำลังมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยเราเอาระบบ
อ๋อ
IT เข้ามาจับต้อง
ครับ
ในกระบวนการบริหารงาน เอช อาร์ เราปัจจุบันเนี่ยมันมันยังขาดเรื่องงานวิจัย
ถูก
ยังบางยังขาดเรื่องของการนำระบบสารสนเทศมาใช้นะ
ครับ
แต่เพราะอาจารย์คิดว่าถ้าเกิดจะทำเป็นธุรกิจเลยจะทำยังไง
ในในกรณีที่เป็นธุรกิจนะฮะ
ครับ
บล็อกตัวนี้เนี่ยจะกลายเป็นบล็อกที่เกี่ยวกับการที่ให้ information
อ่าฮะครับ
ว่าโอเค อ่าสิ่งนี้เนี่ยมันควรจะทำอย่างไรหรือว่าข้อมูลข้อมูลการบริหารเป็นอย่างไรหรือว่าหรือแม้แต่การวิจัยเนี่ยเชิงวิจัยต่างๆมันสามารถรวบรวมข้อมูลวิจัยเข้ามาเพื่อพัฒนาในในธุรกิจหลายๆธุรกิจได้
ครับ
ในในส่วนของผมเนี่ยบล็อกนี้ก็เหมือนกับการเอา information ที่ผมรู้หรือว่าผมสนใจเนี่ยใส่เข้าไปในบล็อกแล้วเป็นการกระจายความรู้สู่
อืม
ชุมชน
ครับ
นะฮะทั้งหมดว่าโอเคคือผมไม่ได้เว้นวรรคคือผมไม่ได้ทำบล็อกเพื่อธุรกิจ
ครับ
โดยโดยตรงแต่ทำบล็อกเพื่อสนับสนุนธุรกิจของผมมากกว่า
อืม อ๋อครับคราวนี้มันจะมีพวกแฮกเกอร์ต่างๆที่เขามาโพสต์แล้วมันไม่สุภาพแล้วก็หมิ่นเหม่อย่างนี้มีเยอะไหมฮะ
มีบ้าง
มีมีครับ
เราแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงฮะอาจารย์
มี เราก็กดลบแล้วเดี๋ยวนี้บล็อกของแบบอย่างบล็อกแรงเนี้ยค่ะเขาจะมีว่า
อ่าฮะ
wording หรือว่าชื่อ user ที่แบบมาโพสต์โฆษณาหรือว่าโพสต์ขายของเนี่ยเขาก็จะแบบบล็อกไปเลยไม่ให้โชว์ขึ้นมา
อ๋อครับ ครับ
แล้วแต่ค่ะ
เพื่อนท่านผู้ชมครับตอนนี้เผอิญผมมีโอกาสไปสัมผัสกับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับจัดงานครบรอบ ยี่สิบ ปีของคณะทรัพยากรมนุษย์นะครับแล้วก็เป็นหนังสือที่ถือว่าเป็นต้นแบบส่วนหนึ่งในนี้จะพูดถึงเรื่องของระบบ IT สารสนเทศด้วยที่เชื่อมต่อกับอาเซียนนะครับแล้วก็ผมถือว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เลยอยากมาแบ่งปันกับสังคมด้วย อยากจะรู้นิดหนึ่ง เอ อี ซี ที่เราจะเปิดอีกประมาณ สามสี่ ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับมันจะคุยถึงเรื่องของทุนทางวัฒนธรรม ทุนทางเทคโนโลยีนะครับก็คือ IT การเชื่อมต่อตรงนี้ไม่ทำให้ฐานทางสังคมเรากว้างขึ้นฐานลูกค้าเรากว้างขึ้นถูกต้องไหมครับอาจารย์คราวนี้เนี่ยต่อไปเนี่ยเราจะต้องมีการแข่งขัน นะครับเอ่อกำลังคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดจะเอาโมเดลที่อาจารย์เอ่อวิบูลย์คิดหรือชัยเอ็มหวานคิดเนี่ยว่าจะทำยังไงเป็นเชิงธุรกิจแล้วเชื่อมต่อกับเรื่องของภาคีการพัฒนาคน นะครับอย่างกรณีของน้องชัยเอ็มหวานก็จะไปเน้นเรื่องของการศึกษาเรื่องความรู้ด้วยของอาจารย์จะไปเน้นเรื่องของธุรกิจเรื่องงาน consult เรื่องงานฝึกอบรมการพัฒนา
ครับ ถูกครับ
อาจารย์ครับทั้งสองท่านเลยอยากจะให้อาจารย์ชัยเอมระบุนิดนึงว่า หากมันทำลักษณะนี้แล้วเนี่ยการเผยแพร่สู่สังคมระดับกว้างเนี่ยอุปสรรคจะมีเยอะไหม
คือทุกอย่างมันเหมือนเหรียญสองด้านนะคะก็ทำอะไรไปมันก็จะมีทั้งบวกและลบแต่ในขั้นแรกก็คือก็เหมือนเราก็จะกังวลว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงหรือว่าเหมือนกับการเปลี่ยนแปลงที่เขาเรียกว่า
อืมครับ ครับ
change management นะคะแต่ทีนี้ว่ามันก็อยู่ที่คนที่จะเข้ามาร่วมนะคะ
อ่าครับ ครับ
ว่าเขาพร้อมแค่ไหนแต่อย่างวัยรุ่นหรือว่าเยาวชนยุคใหม่ในปัจจุบันเนี่ยเรื่องเทคโนโลยีไม่น่าห่วงค่ะ
และปัจจุบันนี้วัยรุ่นกลุ่มที่อาจารย์เอมเนี่ยได้ลงมาแล้วก็โพสต์เข้ามาในในในบล็อกของเราส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนยังไง
ส่วนมากจะเป็นกลุ่มที่จบเรียนจบปริญญาตรีแล้วหรือว่ากำลังแบบเรียนจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็จะมาดูข้อมูลว่าจะไปเรียนต่อประเทศไหนดีประเทศนี้ที่ไปเป็นยังไงจีนเป็นยังไงอังกฤษเป็นยังไงหรือว่าหรือถ้าเขาแบบเหมือนกับอยากจะรู้ว่าเออจะต้องวางแผนชีวิตยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีพูดถึงค่ะหรือว่าถ้าสนใจเรื่องภาษาคือเอ็มก็ชอบแบบเอาพวกเพลงอะค่ะมาแปลแล้วก็ใส่เนื้อร้องอะไรเงี้ยเขาก็จะไปฝึกตรงนั้นได้
อืม ครับ อืม ครับ อื ครับเอ่อ เชเอมเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการของมเกษตรศาสตร์ด้วย
ค่ะ
นะครับเอาวิธีการต่างๆเนี่ยไปสอนนักศึกษาไหม
แน่นอนค่ะต้องเอามาเพราะว่าจริงๆนักศึกษาเป็นรุ่นเดียวกันแล้วก็ไม่ไม่ห่างกันมากแล้วก็เหมือนแบบเป็นเป็นเพื่อนกันบางทีก็
แน่นอนเลย ครับ ครับ
ถ้านิสิตเขาแบบรู้สึกบรรยากาศในห้องเรียนเครียดแล้วก็ให้เคสไปนั่งทำแบ่งกลุ่มกัน
อ่าฮะ
ฝึกฝึกการแชร์กันแล้วก็เปิดเพลงให้เขาฟังไปด้วยอะไรเงี้ย
ครับ อืมแล้วของอาจารย์วิบูลย์นี่ทำยังไงที่จะแบ่งปันความรู้กับทางธุรกิจ อุปสรรคต่างๆเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยธุรกิจมันก็จะมีเรื่องของการเอ่อมาพูดคุยถึงปัญหาต่างๆนะครับของเราจะมี case study อยู่ใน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 บล็อกเลยหรือเปล่า
ใช่ครับในบล็อกเนี่ยจะเป็น
ครับ
case study ซะส่วนใหญ่ว่าปัญหาของธุรกิจแต่ละธุรกิจเนี่ยที่เขาโพสต์เข้ามาถามถึงว่าโอเคปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้นยังไงปัญหาของครอบครัว
อืม ครับ
Family นะฮะว่าโอเค Family เนี่ยเป็นธุรกิจครอบครัว
ครับ
มีปัญหาเรื่องลูกมีปัญหาเรื่องพ่อ
อือฮึ
ลักษณะนี้ก็เราก็จะอธิบายว่าโอเค เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเกิดเพราะอะไรแล้วก็พยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะฮะเพราะว่าถ้าทุกคนเนี่ยในที่เข้ามาอ่านเนี่ยเราก็จะไปเอา
ครับ อือฮึ
case study จริงๆเนี่ย
อ่าฮะ
เข้าไปเลยนะฮะ